โย่สวัสดีครับ ผมเพียวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะมาวิเคราะห์ run สถิติใหม่ของผมนะครับ 17 นาที 19 วินาทีนะครับ ก็เป็น speedrun สถิติใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ วัน จันทร์นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะ stream นะครับตอนประมาณเวลาสัก 5 โมง 6 โมงมั้งไม่รู้ว่ะนะครับ ก็ มาดูกันได้นะครับ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดผมนะครับ จะ stream วันเกิดนะครับBirthday Boy stream นะครับ ก็ อยากมาดูผมเล่น Minecraft สดๆก็มาได้นะครับ ผมไม่รู้จะอาจจะ speedrun หรือเปล่า อาจจะไปทำอย่างอื่นหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ก็มาดู stream กันได้พรุ่งนี้ก็ เชิญชมคลิปให้สนุกครับผม โอเคครับ ก็ รอ world generate ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็สร้าง world มานะครับ เหมือนเดิมปกตินะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับ ก็จะด่าตัวเองด้วย เพราะบางทีมันมีจังหวะที่ผมเล่นแย่นะครับ ก็เกิดมานะ หันซ้ายไป หันซ้ายไปอีกทีเจอประตู portal นะครับ แรกในใจตอนที่ผมเล่นนะ ในใจผมคิดว่าประตูเนี้ย completable แต่สุดท้ายไม่นะ มันมี Crying Obsidian นะครับ completable คือประตูมันเข้าได้เลยนะครับ คือเข้า Nether ได้เลยเนาะ แต่มันเข้าไม่ได้ ผมก็หากล่องไม่มีกล่องนะครับ ก็เลยมองก่อน ผมเห็นเรือแล้วนะ ผมเห็นเรือแล้ว ผมก็เลยเดินไปตัดต้นไม้นะครับ ผมเลือกที่ตัดต้นไม้ตรงนี้ทำไม แต่จริงๆไปตัดตรงซ้ายก็ได้ แต่ที่ผมมาตรงนี้เพราะต้นไม้ตรงนี้มันมีเป็นกลุ่มๆนะ ผมขี้เกียจเดินไปเดินมานะครับ มันเสียเวลาเนาะ เดินที่เดียวเลย แล้วก็แบบตัดต้นไม้ที่มันมี2ต้นตรงนี้เลยเนาะนะครับ ก็อันนี้เป็น PB ที่2นะครับ เป็น PB ของผมอันที่2ที่ผมเล่น Ocean นะครับ ก็ รู้สึกดีครับที่ไม่ PB หมู่บ้านนะครับ <laughs> ว่ามันจำเจว่ะนะครับนะแบบเราต้องแบบ spice thing up เข้าใจว่าแบบ ให้มันเผ็ดร้อนหน่อยนะครับ ก็นะตามมาเลยเนาะโอเคผมก็เอาไม้นะครับ เพื่อทำเรือทำประตูนะครับ ไม้ถือว่าน้อยนะ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็พอมีนะครับนะ craft ช้ามากเลยเนี่ยวันเนี้ยคือแบบไอ้วันที่ผมเล่นคือแบบผมเล่นไม่ค่อยดีนะ แต่ seed แต่ละ seed ที่ผม generate มาคือแบบมันดีหลาย seed เลยเนาะตามมาเลยนะครับ โอเค แล้วก็พายเรือไปหาเรือนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเรือแล้วล่ะนะครับ พายไปเรื่อยๆนะครับ การเล่น Ocean นะก็คือเราก็หาเรือผมหาซากเรือเนาะแต่ต้องเป็นเรือดีเท่านั้นนะคือต้องมีท้ายเรือเนาะถ้ามีแค่ต้นเรือมันจะไม่มีกล่องที่มันเป็นที่มันมีแร่นะครับ แร่ที่เราต้องการคือเหล็ก7อันนะครับขั้นต่ำคือเหล็ก7อันนะครับ จะมี nugget ก็ได้ นะตามมาเลยเนาะ ตามมาแหละ แร่ที่เหลือคือแบบเหมือนแบบเป็นกำไรนะครับ ตามมาเลยนะแต่แค่เหล็ก7อันถือว่าพอนะครับตามมาเลยซึ่งอันนี้ก็7อันพอดีนะครับผม loot แบบ energy นะอันนี้เมื่อกี้ loot เบานะครับก็คือแบบ กดให้มันเข้า inventory แหละเท่ๆนะครับ ช่วงนี้ผมก็เล่น energy อยู่นะแต่ก็ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้น ก็แบบแค่เล่นแบบเล่นขำๆนะบางทีเบื่อ random seed ก็ไปเล่น set seed นะครับตามมาเลยนะ ตอนนี้ก็ ผมไม่รู้ว่าผมสถิติ set seed ประเทศไทยตอนนี้มีใครแซงผมยังแต่อันนี้ตอนนี้น่าจะเป็นอันดับ1อยู่นะผมไม่รู้ว่ามีใครแซงไปหรือยังนะครับ ไม่เช็คหรอก นะผมก็ทำ pickaxe นะ แล้วก็ทำถังนะครับ โอเค แล้วก็ทำ shovel นะครับ แต่นี่ช้ามากเลยนะเลย กว่าจะทำอะไรนะครับนี่ช้าจัดกว่าจะ craft นู่นครับนี่ ผมทำช้ามากเลย ผมรู้สึก run นี้ผมเล่นไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ ไม่ได้แย่เท่า run 18:30ที่ผมลงคลิปไปเนาะ ก่อนหน้านี้ผมมี PB อีกอันหนึ่งนะครับ คือ PB เป็น 18 นาที 3 วินาทีนะครับ ไม่ใช่ 18 นาที 33 วิที่เป็นคลิปเนาะ ผมไม่ได้ลงคลิปอันนั้นผม stream นะบน Twitch นะ คนที่ ดู stream ผมอันนั้นก็จะเห็นนะว่าผม PB นะแต่แบบมันก็แบบแค่แบบ30 วิเนาะผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะ ผมอยากถามทุกคนด้วยว่าถ้าผม สมมติผมได้แบบเวลาที่แบบมันดีๆแต่แบบมันมีอะไรแบบอาจจะไม่ได้แบบเป็นสถิติใหม่เงี้ยแต่แบบผมเล่นแบบอะไรน่าสนใจอยากดูไหมถ้าอยากดูก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลงนะตามมาเลย แบบเล่นแบบแปลกๆอ่ะเล่นแบบคนที่คนอื่นเขาไม่เล่นกันอ่ะเข้าใจปะ ตามมาเลยนะ เมื่อกี้ถือว่าเล่นแย่นะไอตรงที่ผมปาของไอตอนที่ผม ได้ อันนี้ผม pause ดูแบชเชนครับแบชเชนอยู่ข้างหน้าเลยนะไม่รู้ pause ทำไมครับก็ pause ไปเถอะนะมัน pause ได้นะมันไม่ผิดกฎเนาะเวลา pause แบบ pause ให้มันโหลด chunk อ่ะอันนี้ไม่ผิดกฎนะครับอันตอนนี้ไม่มีกฎใหม่เนาะ speedrun.com นะถ้า run คุณต่ำกว่า 13 นาทีเขาจะปรับเวลาคุณนะเขาจะปรับเวลาคุณต่อเมื่อแบบถ้าคุณ pause แบบไม่ได้ pause โหลด chunk อ่ะ pause อย่างอื่นอ่ะคุณจะโดนแบบโดน add เวลาเพิ่มเข้าไปนะครับ กันพวก pause abuse นะนะมันเลย นะครับ โอเคตอนนี้ผมก็เล่นเล้า manhunt นะครับ อันนี้เป็นแบเชน แบบ housing นะครับแบเชนมี 4 อันนะครับ อันนี้คือ housing นะครับเป็นอันที่ดีที่สุดในการ speedrun นะครับ มันไวจัดเลยนะครับ และทุกคนจำไว้นะครับว่ากล่องนี้มี obsidian นะครับ เดี๋ยวดูเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ อันนี้คือ manhunt นะครับ ไม่ใช่ดีมนะครับ อันนี้คือ Chadman manhunt นะครับ คนกล้ามใหญ่ manhunt นะครับเดี๋ยวดีมันแบบเหม็นนะครับนะ manhunt อะไรก็ไม่รู้ ให้จอร์นน็อตฟาวให้แซปแนบล่าโอ้เหม็นจัดเลยนะ อันเนี้ย manhunt แบบ real man อะนะ ผู้ชาย แบบ real man เท่านั้นอะนะ real man thing อะเคป่ะแบบ Chadman อะแบบผู้ชายกล้ามโตก็ทำกันนะนะ very Chad อะนะ ตามมาเลยนะครับ ตามมาเลยนี่ก็ขุดทองนะครับไวมากนะ manhunt โคตรไวนะครับ เนี่ยผมแบบเนี่ยเดี๋ยวดูนะทุกคนผมขึ้นไปมัน trade เสร็จแล้วเว้ยแม่งโคตรไวเลยหมูโคตรเยอะนะ manhunt เนี่ยแบบโหแบบ มีเป็นล้านอะในรูอะผมบอกเลยโคตรเยอะนะครับ ก็ทิ้งไปทิ้งไป แล้วขึ้นไปข้างบน เนี่ย trade เสร็จแล้วเนี่ยนี่คือ trade เสร็จแล้วเว้ยทุกคนมัน trade เสร็จแล้วเนี่ย ดูเดี๋ยวของออกแล้ว trade เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้วเนี่ยแบบ what the fuck มันโคตรไวอะนะครับ ไวจัดนะครับ trade เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ผมก็เห็นไว้ว่า obby ผมไม่พอ ทั้งในกล่องเมื่อกี้มี obby พอดีเลยถ้าผม ไงวะ ถ้าผมเก็บ obby กล่องเมื่อกี้ผมออกไปละ <laughs> ออกแฟชั่นนี้ไปละนะครับเนี่ยอันนี้คือเล่นแย่รอบอันสองอย่างนะที่ผมเล่นแย่นะครับ ต่อไปกำลังจะไปถึงอย่างที่3แล้วที่ผมเล่นแย่นะครับเดี๋ยวดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เหมือนแบบ brain dead อะ เหมือนอยู่ๆก็เอออะประมาณนั้นอะเข้าใจปะอยู่ๆก็เอออะเล่นไปอยู่เอออะนะครับ ดูนะ นี่ครับผมจะเปิดกล่องเช็คนะนี่ผมก็ แบบนี่เจ้านี่เอาเอ้ยเอาเชี่ย pickaxe หายเอาไอ้เชี่ยตลกแล้วเอา pickaxe อยู่ในกล่องแต่โชคดีหมูไม่เห็นนะครับโอ้ถ้าหมูเห็นนี่หมูก็ถือผมตายไปแล้วนะครับตามมาเลยนะ ก็หา obby นะครับ เขาไม่ได้เก็บกล่องข้างล่างนะครับก็ลืมว่ากล่องข้างล่างมี obsidian นะครับแต่โชคดีกล่องนี้มีนะถ้ากล่องนี้ไม่มีผมว่า run นี้มันคงไม่จบแล้วล่ะนะครับตามมาเลย <laughs> แล้วผมก็ตัดสินใจอยู่ว่าผมจะไปทางไหนนะครับผมก็มองในนี้เสียเวลานิดนึงนะครับผมก็พยายามตัดสินใจว่าผมจะไปทางไหนสุดท้ายผมไปทางนี้นะครับ ผมก็เช็คพายชานะว่ามี spawner หรือเปล่ามันมีเนาะแต่ spawner มันดูเล็กมากเลยตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นไอ้นี่เว้ยเป็น bastion แบบไอ้นี่ texture นะครับเพราะมันจะมี spawner นะครับแต่ตอนนี้ในจอผมเห็นเนี่ยขวาเห็นนะเห็นทางขวาปะอาจจะเห็นนิดๆหน่อยๆนะครับคือตอนนี้ผมเห็น fortress แล้วนะ กระโดดมาผมเห็น fortress แล้วผมก็เอ้ยเชี่ย fortress นี่หว่า pace ดีด้วยนะ6 นาที นี่ผมก็ครับอาหารคนรวยนะครับแอปเปิลเอ็ก golden carrot นะครับ เป็นอาหารที่ให้ saturation เยอะที่สุดในเกมนะครับก็คือ saturation คือแบบค่าความหิวนะครับ มันเป็นค่า hidden นะครับคือค่าที่มันซ่อนนะครับอยู่ใน Minecraft นะเป็นค่าที่มันซ่อนอยู่นะ เหมือนมันจะนับเขาดาวไปเรื่อยนะครับคือไอแครอททองเนี่ยจะเป็นอาหารที่ทำให้ค่าเนี่ยลดช้าที่สุดนะเพราะเป็นอาหารที่ saturation เยอะที่สุดในเกมนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า suspicious stew แบบไอ้ดอกไม้เหลืองหรือแครอททองมัน saturation อันไหนมัน ยาวกว่ากันเนาะโอเคตอนนี้ผมก็เข้า bastion ตอนไอ้ bastion ที่แหละ fortress ตอนเวลา7 นาทีนะครับก็ถือว่า โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ not bad not bad นะครับ โอเค ก็หา spawner นะตอนนี้ ผมถือว่าผมเราแย่นะผมแย่เรื่องเล่นอันนี้แย่หน่อยนะครับ นี่ใช้ที่จะมองขวานะถ้ามองขวานี่เจอ spawner แล้วเนี่ยเดินมานี่ตรงนี้มันเป็นทางเชื่อมไป ตรงที่มันมีส่วนที่มันเป็นกล่องนะครับเนี่ยถ้ามองขวามึงเห็น spawner นานแล้วนะครับตามมาเลย และนี้คือ nav แย่นะครับผมไม่เคยฝึก nav อะจริงปะ ผมว่าคนน่ะส่วนใหญ่คนน้อยมากที่จะฝึก navigate fortress แทบไม่มี <laughs> จริง แทบไม่มีใครฝึก navigate fortress จริงผมว่า navigate fortress ผมว่ามันก็สำคัญอยู่แล้วแต่ผมก็ไม่เคยอ่ะไม่เคยคิดจะฝึก navigate fortress นะครับ ตามมาเลยเนาะ แต่สิ่งที่ผมฝึกบ่อยๆคือแบบฆ่ามังกรนะช่วงนี้ผมไม่ได้ฝึก bastion เลย bastion คือผมมั่นใจอะแต่ว่า แบบเข้าไป run เลยไม่ต้องฝึก bastion เล่นเล่นไปเลยนะครับ ฝึกอยู่2อย่างช่วงนี้ฝึกบ่อยๆก็คือฆ่ามังกร แล้วก็ nav stronghold <laughs> ฝึกอยู่2อย่างนะครับผมก็เลยแบบคนใน stream ก็เลยเห็นว่าผมแบบเวลาผม nav stronghold ผมจะ nav ไวนะครับนอกจากแบบ แม่งจะอยู่ในแบบห้องแปลกๆอะเข้าใจปะ คือผมจะ nav ไวมากเลยเว้ย stronghold นะครับ ตามมาเลยนะ โอเค นี่ก็ค่า blaze นะ rate ถือว่าโอเคนะอันนี้ผมไม่ได้นับว่ะแต่ rate มันถือว่าโอเคอยู่เพราะมัน drop โคตรเยอะนี่ได้5แล้วเนาะ ก็แบบเนี่ยแล้ว spawn ถี่จัดเลยก็ถือว่า save นะเนี่ยถือว่า save เวลาได้เยอะมากเลยนะครับ blaze spawn ไวทำอะไรวะนี่เกือบตายแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยชนยับเลย ชนไม่หยุดนะครับพวกนี้ นะ อยากกอดก็ไม่บอกโควิดช่วงนี้อย่าเพิ่งมากอดกูพวก blaze ไปนะตอนนี้ผมก็ เก็บมา6อันนะครับเหมือนเดิมนะครับผมออก6ตลอดนะครับนอกจากมันจะให้ผม7นะครับ ออกให้6ก็ไป6นะครับตามไปเลยเนาะ ผมไม่ออก7อยู่แล้วผมแบบผม I'm no pussy โอเค ถ้า6แล้วมันไม่จบก็ไม่จบแค่นั้นแหละมีอะไรมากนะครับก็โอเน็กนะถือว่าโชคไม่ดีนะครับตามไปเลย โอเคตอนนี้ผมก็ไป buy 150 150เนาะ นะครับถือว่า นี่ตอนนี้ก็เริ่ม buy แล้วเนาะเนี่ยจะเนี่ยตั้งทำประตูละนะครับ buy sub 10นะครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่โอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับ ไวใช้ได้ นะ แต่ปัญหาคืออะไรเลยไหมทุกคน ผม buy ออกมา ทุกคนเห็น Y ไหม Y 52เว้ย Y 52ที่ผม buy ออกมา มันควรจะเป็นคือถ้ามันไม่ใช่ biome อื่นๆนะครับผมควรจะอยู่บนบกแล้วตอนเนี้ย แต่ ปัญหามันคืออะไรวะ คือผม buy มาอยู่ในภูเขาไอ้สัส buy มาอยู่ใน mountain ถ้าผมต้องขุดเนี่ยขุดเสียเวลาขุดประมาณเกือบนาทีหนึ่งนะครับ แล้วผมไม่มีน้ำถ้าผมมีน้ำผมคลานออกไปทางซ้ายละนะครับตามมาเลย ผมมีแต่ลาวาให้ผมว่ายลาวาไงลาวามันว่ายได้เลยเหรอวะไม่ได้นะตามมาเลยเนาะ เสียเวลาเนี่ยเสียเวลาขุดนะครับ เวลาขุดประมาณเกือบนาทีนะครับ ถือว่าโชคร้ายนะตามมาเลย ถ้าผม buy ocean บอกว่า run เนี่ย sub 15 sub 15คืออะไร sub 15คือต่ำกว่า15นาทีครับแค่นั้นเลยคำว่า sub ก็คือต่ำกว่าใช่ไหม ตามมาเลยนะครับ จริงผมบอกเลยถ้า ocean run นี้ sub 15ไปแล้วผม buy 10นาทีที่ให้ตายก็ sub 15ผมถือว่าผมเล่นแย่นะออกจาก Nether มาผมเล่นแย่มาก ว่าทำอะไรช้ามากนะครับ แต่ก็ได้สถิติใหม่นะครับ โอเคอันนี้ก็ทำไอนะครับ โอเคแล้วผมก็ปาไอปุ๊บมันกลับหลังนะครับ โอเคผมก็ต้องไปทางนี้นะครับแล้วผมไม่ triangulate นะครับ triangulate คืออะไร triangulate คือการ สูตรสามเหลี่ยมครับผมนะสูตรสามเหลี่ยมคือเราจะปา ไอสองลูกนะครับจากสองมุมนะครับก็คือแล้วเราก็จะวัดนะครับเราก็จะกะระยะครับผมว่าจุดที่เราอยู่กับ stronghold มันห่างกันกี่บล็อกนะครับ ซึ่งในที่นี้มันห่างกัน1,000บล็อกครับผม ผมไปดูมาแล้วไงตอนหลัง run จบผมก็เปิดชีตดูเลยว่าผมปากี่ก็ประมาณพันบล็อกนะครับ เมื่อกี้มีเสียง Discord ตัวทีนะครับลืมปิดเสียง <laughs> ผมอยู่ Discord เพื่อนผมอยู่นะครับปิดเสียงอยู่ ออกรัวๆเลยวะ โอเค ต่อ นะครับ ก็อันนี้ถือว่าแย่นะ ผมควรจะ triangulate ทุกครั้ง ทุกครั้งที่ออกมาจาก Nether นะครับทุกใครที่อยากเป็น runner ใหม่ผมแนะนำ triangulate เถอะ มันไม่เสียเวลามึงหรอก มึงแค่แบบจึงจะได้รู้แบบมันอยู่ไกลกับมึงจากมึงแค่ไหนนะครับแค่นั้นเลยนะครับ ถือว่าเล่นแย่ เล่นไม่ดีเลย ผมเล่นไม่ดีอ่ะจริง ผมรู้สึกว่าผมแบบผมแก้ไม่ค่อยได้ว่ะไอ้เหี้ย เนี่ย post Nether เนี่ย จริงผมเล่น post Nether แย่มากผมบอกเลยถ้าผมปาไออีกทำไมก็ไม่รู้ในเกมค้างนะครับเนี่ยเกมมันค้างเว้ยตอนเนี้ยงงจัดเลย <laughs> แล้วผมว่าอายอีกนะครับ นะอันนี้แบบไม่ได้ล็อกนะเว้ยแค่แบบเผลอนะครับ เพราะปกติแล้วผมจะเอาไอเห็นช่องที่ไอ Ender อยู่ปะ ปกติผมจะเอาอาหารอยู่ในห้องนั้นเนี่ยแต่อาหารผมอยู่มือซ้ายไงผมก็เผลอไปปานะครับตามมันเลยนะครับ ก็เดินตรงตามอายนะครับ คือก็ไม่รู้อะตอนแรกคือคิดว่ามันใกล้อะคือก็ไฮโลแล้วแบบไอ้เชี่ยมันต้องใกล้วะใกล้ดิวะมันต้องใกล้ดิวะอะไรเนี้ยเข้าใจปะ ก็เลยไม่ triangulate เว้ย ตามมาเลยนะครับ ก็ปาไอไปมันก็ยังไปอีกนะครับ มันต้องปาไอเยอะแหละนะครับพอไม่ได้ triangulate ถ้าไม่ได้ triangulate แม่งปาไอโคตรเยอะนะครับ คือเราไม่รู้เลยว่ามันไกลจากเราแค่ไหนตอนนั้นเลย เนาะ โอเค ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับผมปีนเขาปีนเขาไปไม่มี pearl แล้วเนาะถ้ามี pearl ว่าไวกว่านี้ มี pearl ว่ามีโอกาส sub 15ด้วยถ้ามี pearl นะผมไม่มี pearl แล้วเนี่ย pearl หมดแล้วนะตอนนี้นะปา pearl จนหมดนะ โอเคก็เดินไปเรื่อยๆนะครับก็ มันก็อย่างนี้แหละเนาะมันก็ช้าแหละช้าสไตล์ ไม่มี pearl นะครับแล้วก็มันไม่ใช่ ocean นะถ้ามันเป็น ocean มันจะไวกว่านี้มากเลยเว้ยมันจะแบบไม่มี ไม้ไม่มีหาอะไรมากันไม่มี monster นะครับ อย่างอ่ะเข้าใจปะ คือมันจะไม่มีทุกๆอย่างที่แบบมันอยู่บนบกอะเข้าใจปะมันจะมีแต่อะไรกันในน้ำเงี้ยถ้าเรามี dolphin เงี้ยโอ้โคตรไวเลยนะ ครับตามเลยถือว่าโชคร้ายเนาะ แต่ช่างมันไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวไม่สถิติใหม่ผมก็เอามาลงคลิปให้ทุกคนดู ว่าผมเล่นพลาดอะไรบ้างข้างหน้าผมอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ด้วยไม่รู้จะด้วยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไอ้หนุ่ม โอเคนะครับต่อ ก็ตอนนี้เหมือนจะใกล้แล้วนะผมว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว ก็ถือว่า จริงๆเพจมันก็ยังโอเคนะ13 นาทีเนี่ยแต่ก็ยังพยายามมองหาอยู่ เพราะมันใกล้ถึงแล้ว ยังไปอยู่ยังตรงอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับผมอาจจะ dead air ขออภัยนะครับมันไม่มีอะไรพูดว่ะ <laughs> มันไม่มีอะไรพูดว่ะนะครับก็มันก็ไปเรื่อยๆอ่ะเข้าใจว่า <laughs> ก็จะว่ามันก็ไปเรื่อยๆป่ะมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะผมก็ฆ่าหมูอีกนะครับฆ่าทำเหี้ยอะไรวะ อาหารมันก็มีแล้วเฮ้ยหิวไปหิวจากไหนวะงงวะ งงจริงๆว่ะ พูดถึงใช่ผมใส่คงหิวจริงๆแหละเพราะตอนที่ผม run อ่ะผมยังไม่กินข้าวเลยไงข้าวเย็นนะผม run ประมาณ 2 ทุ่มอ่ะ อ่ะตอนนี้ถึงแล้วนะเพราะแบบอายแบบมันเอียงแล้วอะคือมันเอียงแล้วเหมือนจะแล้วแบบผมวิ่งไม่ได้เก็บมุมไงคือไม่ได้วิ่งตามมุมมาเนี่ยนะผมก็แบบวิ่งเอียงๆมาหน่อยเนี่ยน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็เปิด chunk แล้วเนาะพอรู้แล้วไงว่าใกล้ถึงนะครับก็จะปาไออีกลูกนึงปั๊บมันหันหลังกลับนะครับตอนนี้ผมรู้แล้วเว้ยว่า chunk ที่มันเป็น starter ไงคือ chunk ที่ตรงที่มีลาวาเว้ยแต่ผมไม่มั่นใจผมก็เลยแบบ ผมก็ปานิดนึงคือผมรู้แล้วว่ามันอาจจะเป็น chunk นี้ แต่แบบผมก็แบบเอ้ยเชี่ยกูปาอีกลูกแล้วกันแม่งลงเว้ยนะครับก็เลยเออไอ้เชี่ย chunk นี้วะ <laughs> แม่งลงเฉยก็โอเค bro โอเค bro โอเคขึ้นมาแล้วโอเค ผมก็ลงนะครับซึ่งตัวนี้ไม่เป็น obsidian ลงไม่ได้นะผมเลยต้องไปลงอีก chunk หนึ่งนะครับโอ้แม่งโคตรเหี้ยเลยนะครับไอ้เหี้ยชิบหายเลย มีบ่อลาวาเฉยแม่งแบบโอ้โหดวงคนมันจะดีก็ดีไปนะครับ ผมก็ขุดไป44นะครับ ตามไปเลยนะครับ ผมลง33เลยมั้งเออไม่ลง44หรอกเสียเวลานะครับเออแต่สต็อกผมถือว่ามันตื้นนะเนี่ยขุดนิดหนึ่งก็ถึงแล้วนะเนี่ยถึงแล้วนะโคตรตื้นเลยนะ โอเค แนบถือว่าไวอยู่แต่ก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นผมไปตรงกลางนะครับ คือกดเหล็กนะครับไม่ใช่กดเหล็กหรอกไม่ใช่กดเหล็กแต่ผมเชื่อมั่นในแบบตรงกลางว่ะ I believe in middle supremacy นะครับนะตามมาเลยนะครับคือผมเชื่อมั่นในตรงกลางครับผม ทุกคนครับ ผมอยากทุกคนเช็คตรงกลางก่อนนะครับนะ โอกาสที่มันจะเกิดตรงกลางเยอะสุดนะครับประตูครับเชื่อกูเหอะครับ K4 ก็บอกให้เช็คที่ตรงกลางก่อนครับถ้าตรงกลางไม่เจอก็ไปเช็คตรงอื่นครับแค่นั้นแหละครับเออเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คตรงอื่นเจอแล้วนะเออตามไปเลย อันนี้เหมือนสั่นนะแต่จริงไม่นะจริงๆผมจะ jitter click เว้ย jitter click วางอายแต่โคตรช้าเลยครับนี่โคตรช้านะครับเออเดี๋ยวดู End Island ทุกคน End Island นี่โคตร peak นะครับมาดูกันนะครับ End Island นี่ทำผมช้า1 นาทีนะผมบอกเลยจริง ถ้า End Island ไม่เป็นอย่างนี้ผมว่าแบบอาจจะแบบ16 นาทีด้วยซ้ำ run เนี่ยนะครับดู แม่งมี2เกาะเว้ยไอ้เหี้ย ในคลิปผมแบบ what the fuck อะคือแบบ what the fuck อะเออคือเห็นเกาะแบบ what the fuck เกาะเหี้ยเลยเนี่ย เกาะแม่งแบบประหลาดอะไอ้เหี้ย มันมีไส้ไหนวะเกาะแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยโคตรประหลาดเลยว่ะนะครับเนี่ยทำผมเสียเวลา1 นาทีผมไม่มี pearl แล้วผมมี pearl ผมไม่อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ผมจะไปขึ้นไปตรงกลางได้โอ้โหแม่งเอ้ย เสียเวลาจัดๆนะครับแต่โชคดีนะที่มังกรมันแบบมันไม่โทรผมอะเออ มันไม่ love trolling อะนะครับมันก็แบบมันก็ purge ให้เลยอะนะครับก็นะ ผมก็ craft เตียงนะครับตามมาเลยเนาะก็ มันจะ purge แล้วนะครับก็ขอบคุณมากที่ฟังกันนะครับก็มีข้อผิดพลาดไปกันอะไรขออภัยครับผมก็ วันนี้เด็ด speedrunner ผม enjoy the one cycle ครับมันจะ purge แล้วแหละเออคือมันจะ purge แล้วอะเออแม่ง purge ไวจัดนะโอเคนะ enjoy the one cycle ครับผมวันนี้เด็ด speedrunner let's go PB สัตว์ let's go ก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้กันยันจบนะครับ ก็ ชอบ อย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe ด้วยผม ก็ ขอพูดอีกครั้งนะครับ พรุ่งนี้ผม stream นะครับ พรุ่งนี้วันเกิดผม ผมเลยจะ stream บน Twitch นะครับ ลิงก์อยู่ description ลิงก์อยู่ขวาบนนะครับ ตามมาเลยเนาะ คลิปนี้น่าลงวันอาทิตย์แหละ ถ้าแบบไม่ผิดพลาดอะไรกันใดถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe ด้วยผมนะครับ ตามมาเลยนะ ก็อย่าลืมมาดู stream ผมบน Twitch นะครับ ลิงก์อยู่ description แล้วก็อยู่ตรงขวาบนนะครับ ตรงตัว i ครับ ก็ เจอกันนะผม เจอกันในคลิปหน้าผม เจอกันใน stream ครับผม เดียกดไลค์ Subscribe ด้วย อย่าลืมเอเวน ไว้ดูคลิปกูไม่ไลค์ไอ้สัตว์ต่อยหรอกหยอกหยอกหยอกเจอกันครับบ๊ายบาย see ya.